สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยถูกนะครับถูกทุกงวดเลยครับ ถูกติดต่อกันมา7งวดแล้วครับถูกติดต่อกันมา7งวดเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ มีความจริงให้ตรวจสอบนะครับเราไม่มโนนะครับ7งวดติดต่อกันเลยไล่มาได้นะครับตั้งแต่ อันนี้ผมไม่พูดย้อนหลังไปเป็นปีๆหรือ30กว่าปีที่ทำมานะครับ เอาแค่ตรวจสอบกันแค่ย้อนหลังนี่6เดือนนี่7เดือนนี่ก็รู้แล้วครับว่าจริงหรือไม่จริงเท็จหรือไม่เท็จ นะครับตั้งแต่งวดวันที่1ตุลาคม2567มาเนี่ยครับ หวยเข้าทุกงวดเลยครับ แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนเลย เกือบทุกงวดด้วยนะครับเกือบทุกงวดด้วย นะครับเว้นรู้สึกจะไม่ถึง2งวดมั้งภายใน7งวดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับหวยถูกทุกงวดเดี๋ยวมาดูเรื่องเดิมๆก่อนว่าใช่ไม่ใช่เมื่อวานนี้วันที่17มกราคม2568ครับ มีนะครับ97นะครับ97นะครับ97แต่หวยเขาออก779แต่เขาไม่ยอมออก797นะครับ เพราะหลักร้อยเราให้7ไปแล้วให้7กับ8ไปแล้วนะครับตามหนังสือหวยนะครับหลักร้อยเมื่อวานนี้วันที่17มกราคม2568นี่แหละครับ หลักร้อยเขาจะมีหลัก7กับหลัก8นะครับเลข7กับเลข8นี่แหละนะครับ หลักร้อยนะครับเขาจะมี ขนาดนั้นนะครับ97เห็นไหมครับตัวสุดท้ายบรรทัดบนนะครับ ออกกลับนะครับออก779แต่ผมมี97นะครับถือว่าถูกแล้วกันนะครับเลขล่าง23เต็มๆเลยครับวงกลมไว้สีแดงๆเห็นไหมครับ เลขล่าง23เต็มๆเลยครับไม่ต้องกลับเลยครับเต็มๆเลยครับ เต็มๆเลยครับชัดๆเลยนะครับชัดๆกันเลยนะครับเต็มๆไปเลยนะครับชัดๆไปเลยนะครับ ถูกนะครับทั้งล่างทั้งบน7งวดแล้วครับไล่ดูเลยครับไล่ดูไม่ต้องไล่ดู30ปีถ้ามีขยันถ้าขยันมีเวลามากก็ไล่ดูไปเลย นะครับแทบทุกงวดในเทปของผม ช่อง YouTube ลุงป่องมงคลภาษาไทยนะครับช่อง YouTube ลุงป่องมงคลภาษาไทยนะครับ ไปไล่ดูได้นะครับไปตรวจสอบได้ว่าทำไมถึงอยู่ยงคงกระพันมาได้ขนาดนี้นะครับของถูกจริงๆไม่ตามมาไม่เฮมานะครับไม่เฮมาไม่ช่วยกันแชร์ ไม่ช่วยกันแชร์ใครไม่รู้จักผมเลยเงียบตึบทุกงวดเงียบตึบทุกงวด นะครับดูก็ดูเฉยๆถามก็ไม่ถาม นะครับโทรศัพท์ก็ให้เบอร์ไป 2958 0817252958 ลุงป่องมงคลโคราชนะครับเข้ามาแล้วผมก็จะไปเอาเข้าแอปไลน์ชมรมคนคอหวยให้ก็ไม่มานะครับก็ไม่มาจะได้ทักทายคุยกันได้ใน YouTube มันคุยกันไม่ได้ครับปล่อยเทปไปแล้วก็ครั้งเดียวนะครับถ้าในแอปไลน์ชมรมคนคอหวยของลุงป่องมงคลโคราชเนี่ย มันก็จะคุยกันได้มันมีโทรศัพท์ด้วยนะครับโทรฟรีด้วยแล้วก็มันจะมีวิดีโอคอลด้วยเห็นภาพเห็นอะไรชัดเจนถามกันตรงนั้นเราก็จะเอากล้องเล็งให้ดูแล้วจะชี้ตัวเลขให้อะไรให้ก็ไม่เข้ามากันครับก็ไม่เข้ามากันนะครับเอามาเริ่มใหม่งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับหนังสือหวยให้มาแล้วครับ เลข7เลข0เลข6นะครับเลข7เลข0เลข6 3ตัวเอามาตัวเดียว3ตัวเอามาตัวเดียว3ตัวเอามาตัวเดียวนะครับ3ตัวเอามาตัวเดียวนะครับ3ตัวเอามาตัวเดียว เลข7เลข0เลข6นะครับเลข7เลข0เลข6เอามาตัวเดียวนะครับเลข7เลข0เลข6เอามาตัวเดียวจากหนังสือหวยนะครับลุงป่องมงคลมีอะไรบ้างล่ะงวดนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ลุงป่องมงคลก็จะมี นะครับ เลข5เลข2เลข9เลข5เลข2เลข9 2กับ9นี่จะวนเวียนอยู่กับลุงป่องมงคลนะครับแต่อย่าไปติดใจอย่าไปสนใจอะไรครับเลข5เลข2เลข9ลุงป่องมงคลนะครับเอามาตัวเดียวเหมือนกันคัดเอามาตัวเดียว ไม่ต้องไปเลือกอะไรมาเลย0ถึง9น่ะดูตามของลุงป่องมงคลเนี่ยเขาให้อะไรแค่นี้พอท่านอย่าไปงงสิครับท่านอย่าไปงงให้เลือกเอาสองอาจารย์นี่แหละท่านชอบเลขไหนล่ะ ถ้าชอบเลข5ก็เอาเลข5ออกมานะครับ ของหนังสือหวยชอบเลข0ก็เอาเลข0ออกมานะครับหรือชอบเลข6ก็เอาเลข6ออกมานะครับ อันนี้นะครับตามนี้แล้วเราก็จะมาหาหลักร้อยใส่เอาเองตัวกลางใส่เอาเองหรือจะเอาไปไว้ตัวท้ายเขาเรียกว่าหลักหน่วยหรือจะเสียบหลักสิบอะไรตรงนี้นะครับที่หามาใหม่ได้หลักร้อยผมก็ให้ไปแล้วนะครับของหนังสือหวยทุกๆงวดนะครับ ชอบลุงป่องมงคลก็เลือกมาหนึ่งตัวนะครับเขาเรียกว่าเอามาตัวเดียวนั่นแหละเข้าหนึ่งตัวนั่นแหละเข้าหนึ่งตัวนั่นแหละตีความไม่หมดเลยภาษาไทยภาษาลาวภาษาอะไรปนกันหมดไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ แล้วก็ของหนังสือหวยก็ มีหลัก7หลัก0หลัก6ก็เอามาตัวเดียวชอบตัวไหนก็เอามาตัวเดียวนะครับแค่นั้นเองไม่ยากอะไร อ้าวโหราศาสตร์ก็คือโหราศาสตร์เลขประจำวันหวยออกวันเสาร์ก็จะมี เลข4เลข7นะครับหวยออกวันเสาร์ก็จะมีเลข4เลข7เลข4เลข7เกี่ยวยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วกันตามไปเรื่อยๆนะครับคัดมาจากลุงป่องมงคล1ตัวคัดเอามาจากหนังสือหวย1ตัวเอามาเรียงไว้ นะครับแล้วก็เอานี้ไปวางไว้นะครับเลขประจำวันเลข4เลข7ดิมันจะมีไหมมันจะมายังไงนะครับดูตามนี้ตามที่ผมเล่าผมบอกนะครับ ตอนนี้โพยมันก็จะมา36ตัวปกติของมันแล้วนะครับปกติของมันแล้วนะครับ36ตัว 36 ตัว คัดออกมาแล้วนี่ผมคัดให้เลยนะครับผมคัดให้เลยผมคัดให้แทบทุกงวดแหละอยู่ที่ว่าจะเอาดึงมาถูกหรือมาผิดแค่นั้นแหละเอาไปเล่นเอาไปเล่นเอาไปแทงนะครับ เนี่ยแต่ผมคัดมาแล้ว ผมคัดมาเอาจากลุงป่องมงคลมาหลัก5เลข5แล้วผมคัดหนังสือหวยมา เอาเลข0มาเอาเลข6มานะครับ เลข0มันเพิ่งมาหมาดๆมันก็มีโอกาสที่จะมาแต่ว่าเอาหลัก6เล่นนี่ก็ น่าจะโอเคกว่าแต่มีถึง10ตัวนะเลข6หลัก6เนี่ยมันจะมีถึง10ตัวนะครับมันจะมีถึง10ตัวนะครับมันจะมีถึง10ตัว สำหรับหลัก5ก็จะมี หลัก5นี่เอามาจากไหนเอามาจาก3ตัวมาเอามาตัวเดียวนี่ไง3ตัวคัดเอามาตัวเดียว3ตัวเลือกเอามาตัวเดียวจากลุงป่องมงคลโคราชนี่ใคร นี่ไงนี่ไง ถอนคำพูดนี่ไงนะครับเอานี่ไงหลัก5ย้ำหลัก5เลข5เนี่ยเอาคัดมาจากลุงป่องมงคล3ตัวเข้าตัวเดียวนี่แหละครับ หลัก5ก็จะมี50 51 52 53 56 57หลัก5ก็จะมี50 51 52 53 56 57แล้วก็เอามาจากหนังสือหวยนะครับ3ตัวเอามาตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียวหลัก0ก็จะมี 00 01 02 03 06 07ตามทันไหมครับแล้วก็60 61 62 63 66 67จะมีอยู่10ตัว10หางนะครับสำหรับหลัก จะ หลัก0มันจะมีอยู่6หางนะครับ แล้วก็หลัก6หลัก6มันจะมีอยู่10หางด้วยกันหลัก6จะมีอยู่10หาง60 61 62 63 66 67 46 96 86 56นะครับมี10หางนะครับสำหรับหลัก6นะครับดูตัวอย่างนะครับแทงตามนี้ไปเลยเนี่ย นะครับหลักให้แล้วหลักให้แล้วแม่นๆไปแล้วนะครับ หลัก5ทวนใหม่นะครับเอามาจาก ลุงป่องมงคลนะครับ เพราะว่ามันมี3ตัวเอามาตัวเดียวนะครับ ผมเลือกหลัก5มานะครับเพราะหลัก5ยังไม่ค่อยเข้ามาเลยยังไม่อยู่ในหน้ากระดานเลยนะครับหลัก5น่าจะมานะครับน่าจะเข้านะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เนี่ย หลัก5ก็จะมี50 51 52 53 56 57นะครับ แล้วก็ หลัก6มันก็จะมีเอาหลัก0ก่อนก็ได้นะครับเอาตามโพยนะครับหลัก0ก็จะมี6หางเหมือนกัน00 01 02 03 06 07นะครับ สำหรับหลัก6เนี่ยน่าจะมานะน่าจะเข้านะงวดนี้แต่มี10หางนะครับ มี60 61 62 63 66 67แล้วก็มี56แล้วก็มี 86มี96มี46นะครับ10หาง10ตัวพอดีนะครับแล้วหลักร้อยหนังสือหวยงวดนี้ให้อะไรมาหลักร้อยนี่เข้า2งวด ติดกันแล้วนะครับเข้า2งวดติดกันตอนนี้จะติดไหม ตอนนี้จะติดไหมนะครับก็ดูถ้ามันไม่ติดมันก็จะไปหลักหน่วยหลักสิบได้นะครับของหลักร้อยที่ให้มานะครับตามหนังสือหวยนะครับ หลักร้อยตามที่ให้มา ตามหนังสือหวยก็จะมี หลักศูนย์และหลักหกนะครับหลักศูนย์และหลักหกนะครับหลักศูนย์และหลักหกนะครับ หนังสือหวยให้มาหลักร้อยหลักศูนย์และหลักหกแต่ มันเข้าติดกัน2งวดแล้ว หลักศูนย์และหลักหกมันน่าจะมาเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับหวยรัฐบาลไทยมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเอาตามนี้ตามที่ผมพูดทุกอย่างไม่ต้องถามอะไรเลยผมอธิบายละเอียดยิบเลยแทงตามนี้ท่านไม่ต้องไปหามาจากไหนก็แล้วแต่ผมบอกทุกเทปนะครับเอามาดูในตารางของผมเนี่ย36ตัวที่ให้ไปนะมันมีไหมถ้าไม่มีก็อย่าไปใส่ใจถ้ามีก็ใส่ไปเยอะๆใส่ไปเต็มๆใส่ไปเต็มเม็ดเต็มแม็กเลยขอให้โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ